สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Angela Healer Tarot 3855 ช่องแห่งการดูดวงด้วยจิตสัมผัสจิตวิญญาณ Intuition นำกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมาปรับใช้นะคะ สายมู สายอธิษฐาน สายจิตวิญญาณ และสายจักรวาลเชิญช่องนี้นะคะ มาดามจะดูดวงด้วยการใช้จิตสัมผัสนั่นเองนะคะ ซึ่งหมอดูทั่วไปเขาก็จะเป็นแบบนี้กันนะคะ คล้ายๆกันอยู่ที่ว่าใครจะเอามาปรับใช้ได้แบบไหนเช่นไรอย่างไร เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะไปกันเร็วๆเลยนะคะ ตาม ที่แฟนคลับทั้งหลายขอมานะคะในเพจนะคะ จากเพจนะคะ inbox เข้ามาส่วนตัวเลยว่าอยากดูไพ่ให้มันเจาะลึกลงไปนะคะ มากกว่าคำว่า random นั่นก็คือเป็นของคนทั้ง 7 วันนั่นเองนะคะ ถ้าเช่นนั้นมาดามขอเริ่มด้วยคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ระยะเวลา 2 อาทิตย์สิจากนี้จนถึงสิ้นปีนะคือเดือนธันวาว่าเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยนะคะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ชีวิตที่เหลืออยู่ 2 อาทิตย์ในเดือน ธันวาคมปีพ.ศ. 2565 นี้ มันจะเป็นอย่างไรเอ่ยนะคะเอาตีวงเข้ามาแคบนิดนึงนะคะ ตรงที่ว่ามากกว่าคำว่า random ก็คือเจาะจงลงไปเลยนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ก่อนนะคะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ ความรักประปนนะคะ ปะปน <laughs> ปะปนค่ะ โอ้โห ตกภาษาไทยเอามาค่ะ เช็ค energy ภาพโดยรวมกันก่อน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ใช้The Oracle Card เลยนะคะ Oracle Card นะคะ ชุด Energy นี่แหละค่ะ แม่นดี แล้วก็ใช้ The Key ขยายนะคะ ก็คือให้คำแนะนำนะคะ ก็ไพ่ทั่วไปนี่นะคะ ขอ 2 ใบนะคะ เช็ค Energy นะคะ ว่าคนวันอาทิตย์เป็นยังไงเอ่ยนะจ๊ะ โอเคมาแล้วค่ะ 2 ใบแบบนี้นะคะ ใบที่ 44 แล้วก็ใบที่ 50 นะคะ เกี่ยวกับอะไรคะ มันเกี่ยวเนื่องกับอะไรคะ Woman hold a heart นะคะ นั่นคือ คล้ายๆกับราชินีนะคะ ถือหัวใจนานเป็นไพ่ของหัวใจนะเพราะว่าคนนี้นะคะ สงสัยจะมีความรักแล้วคนวันอาทิตย์ขา เดี๋ยวเรามาดูว่าคนคู่หรือคนโสด แล้วก็เบอร์ 50 นะคะ Angel of Strength นะคะ ก็คล้ายกับไพ่ The Strength นั่นเองนะคะ อันนี้เหมือนกับไพ่ของราศีสิงห์นะคะ ก็คือไพ่ The Strength นั่นแหละค่ะ แต่ทีนี้มันมาในรูปของ The Oracle Card นะคะ แล้วอันนี้ก็คือ มา คนวันอาทิตย์ขา สงสัยแนวชีวิตของคุณใน2อาทิตย์นี้ก่อนสิ้นปีเนี่ยนะคะ2อาทิตย์ที่จะเหลืออยู่เนี่ยนะคะ เริ่มต้นจากวันนี้เลยนะคะวันนี้วันที่14นะคะมาดามถึงได้นับเป็น2อาทิตย์นะคะแล้วเดี๋ยวจะไล่ทำให้ครบเลยนะคะทั้ง7วันคนที่เกิดทั้ง7วันวันนี้วันอาทิตย์เอาก่อนเลยนะคะการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักทุกอย่างปะปนกันเลยนะคะดูซิว่าไพ่จะออกมาแนวทางไหนบอกเรื่องอะไรแต่นี่ของคนวันอาทิตย์บอกแล้วนะคะมีเรื่องของหัวใจแน่นอนนะคะมีความรักเต็มเปี่ยมเลยไม่ทราบว่าคุณเป็นคนมีคู่แล้วหรือคนโสดเดี๋ยวเรามาให้ไพ่24เล่าเรื่องดูแล้วครับใบที่50นะคะ คุณขาคนที่คุณเจออยู่พบอยู่เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ ปราบยากนิดนึงเพราะฉะนั้นคุณคือผู้หญิงคนนั้นคุณคือสุภาพสตรีคนนั้นที่กุมหัวใจเขาไว้อยู่เลยนะคะอันนี้นะคะไพ่ The Oracle ออกมารายงานตัวตั้งแต่แรกเลยว่า คนวันอาทิตย์นะคะเรื่องหัวใจ มันเด่นมากนะคะเราขึ้นเอาไปไว้ข้างบนตรงนี้นะคะเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดเนาะมันเด่นมากนะคะอ้าว ทีนี้ต่อไปเราก็มาดู ไพ่ประจำราศีกันเลยนะคะไม่ใช่ประจำราศีสิคะประจำตัว ต้องขออภัยนะคะที่มาดามพูดติดติดขัดขัดเป็นอย่างนี้ประจำนะคะเพราะเป็นคนที่พูดเร็วนะคะและดิฉันก็ concentrate แต่ถามว่าแยกส่วนของประสาทได้ไหมก็พอได้อยู่เพราะเราใช้จิตสัมผัสดูดวงกันนะคะใช้ intuition ของเรานั่นก็คือสัญชาตญาณจากภายในนะคะโรคภายในตาที่3เปิดเต็มที่เราก็เอามาใช้เป็นประโยชน์ค่ะมาเลย ไพ่24ว่าอย่างไรคะ เรียงมาเลยนะคะ4ใบแรก เป็นชะตาของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะการงานการเงินสุขภาพโชคลาภและความรักนะคะตามกันมาเลยนะคะมาดามเตรียมไว้เลย8ใบอย่างนี้นะคะ ใช้ไพ่24ไพ่ไรเดอร์เวทนะคะ โอเคชุดทั่วไปแบบนี้นะคะชุดนี้จะใหม่แล้วก็เด่นเห็นชัดมากนะคะอ้าวมาค่ะเอาไพ่ The Oracle ไว้ตรงนี้นะคะบอกแล้วนะคะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นคนคู่หรือคนโสดเดี๋ยวเรามาดูไพ่เล่าเรื่องอะไรคุณฟัง1เหรียญมาแล้วนะคะว้าวว้าวเรื่องเงินเรื่องงานก็ตอบโจทย์ ว้าวว้าวว้าวมากเลยอันนี้ขึ้นข้างบนนิดนึงโอเคค่ะ1เหรียญได้เจ้า เข้ากับ เกิดอยู่ในตำแหน่งของเจ้าชะตาท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ขาคุณจะได้รับการ เยียวยาเรื่องเงินเรื่องทองหรือใครที่โฟกัสเรื่องงานอยู่นะคะคุณจะมีงานใหม่เพิ่มขึ้นหรืออีกในหนึ่งโชคลาภนะคะดูซิว่ามันดันมาจากไหนกันนะคะมาเลยนะคะตามด้วย King of Swords นะคะโอ้โห สี่เหรียญก็มานะคะ ตามด้วยสี่ไม้เท้านะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ปี 2565 หรือเราเอาโฟกัสแค่เดือนธันวากันแล้วกันนะคะเพราะว่าเราดูไพ่2อาทิตย์ที่เหลือของสิ้นปีนี้ภายในสิ้นปีนี้คือเดือนธันวานะคะ2อาทิตย์ที่เหลือค่ะ คุณต้องใช้พลังอำนาจที่มีในตัวคุณนะคะต่อสู้กับชีวิตการเป็นอยู่อย่างมากเลยนะคะอดออมเขียมมากๆเลยนะคะครอบครัวใช้เงินกันอย่าง ประหยัดตนีทีเหนียวเพราะว่ามันใกล้สิ้นปีไม่เฉพาะคนวันอาทิตย์แล้วค่ะทุกวันก็จะเป็นเช่นนี้อยู่ที่ว่าการคิดของเราจะเป็นเช่นไรเห็นไหมคะแต่คุณมีอะไรที่ ในครอบครัวเนี่ยเป็นคนที่รักกันดีมากๆเลยนะเรามาดูไพ่ขยายต่อไปค่ะไม่รู้ละเงินก้อนนี้มันจะมาจากไหนเพราะมีคนหยิบยื่นให้เห็นไหมคะเงินมาจากฟากฟ้านั่นน่ะ มือเห็นไหมคะ มือจากฟากฟ้านะคะมีเมฆด้วยส่งเงินเหรียญให้คุณเนี่ยเหมือนกันจะมีการเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นนะคะการทำงานของคุณมานะคะไม่ว่าจะทางจิตวิญญาณหรือชีวิตการเป็นอยู่ที่แท้จริงนะคะ มันมาแล้วค่ะอันนี้ไม่ใช่เรื่องมโนค่ะคุณขา8ถ้วยตามมานะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ เหมือนกับจะเป็นเรื่องงานด้วยนะแต่ว่ามันมีเงินฟลุกๆเข้ามาด้วยอ่ะเรามาดูนะคะ มีเงินฟลุกๆเข้ามาแบบนี้นะคะทำใจล่มๆสบายๆค่ะเพราะว่าคุณทำงานมาโดยตลอดนะคะครอบครัวบางครั้งเนี่ยนะคะในเดือนนี้ทั้งเดือนนี้นะคะตั้งแต่ต้นเดือนมาแต่ไพ่ของมาดามจะมาเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่14เนี่ยนะคะ มันก็รู้สึกว่าใช้เงินไม่คล่องมืออ่ะเดี๋ยวเรามาดูสิคะเห็นไหมคะนี่ไพ่ของครอบครัวคือสี่ไม้เท้าแบบนี้เนี่ยนะคะความมั่นคงมันจะเกิดขึ้นค่ะคุณขาเพราะอะไรคุณเป็นคนที่ทำงานไม่เคยหยุดเลยขยันมากนะคะ เห็นไหมคะ Knight of Wands แบบนี้นะคะก็คือไพ่ของธาตุไฟนะคะคุณขาไม่ว่าคุณจะเป็นคนธาตุไหนนะคะราศีอะไรนะคะเดี๋ยวพลังงานของอะไรที่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบอกนะคะไพ่นี้ก็บอกแล้วคนเรามีครบทั้งสี่ธาตุ The Chariot ก็มานี่มาแล้วกันหนึ่งธาตุนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ใครจะมีการเดินทางหรือใครหรือคุณจะเดินทางไปหาใครใครจะเดินทางมาหาคุณคุณคะใครที่ติดต่อ เรื่องงานเอาไว้เกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะหรือการส่งออกนำเข้าอะไรก็ตามนะคะหรือแม้กระทั่ง ติดต่อกับคนต่างชาติเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวให้ไพ่ขยายเล่าเรื่องให้ฟังนะคะนั่นไงคะเรื่องความรักจริงๆด้วยค่ะคุณขาหากคุณเป็นสุภาพสตรีแสดงว่าใครที่คบ ชาวต่างชาติอยู่นะคะจะมีการตกลงปรงใจอะไรกันคะสิ้นปีนี้อาจจะได้เจอกันนะคะเพราะว่ามีไพ่สองถ้วยออกมาขยาย The Chariot แบบนี้มันชัดเจนนะคะเพราะว่า The Oracle Card ก็บอกชัดเจนค่ะคุณสุภาพสตรีคนนี้นะคะ Woman hold a coin เห็นไหมคะ holding a heart ไม่ใช่ coin ค่ะ ขอประทานโทษ Woman hold a heart แสดงว่าคุณกุมหัวใจของสุภาพบุรุษคนนั้นแล้วพ่อหนุ่มคนนั้นเป็นใครหนอ อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้ หรือตัวคุณเองเป็นชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวมิถุนตุลกุม เพราะว่ามันออกราศีมันเป็นคิงถือ sword แบบนี้นะคะ คุณคะชีวิตหน้าที่การงานโอ้แม่เจ้าคุณขาอันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาขยายกันต่อเลยนะคะ ขยายกันต่อตรงที่ว่า คนคนนี้เป็นใครคะ คุณจะเดินทางไปไหนหรือใครกำลังคุณมีนัดหรือเปล่าคะชาววันอาทิตย์ขาคุณมีนัดกับใคร หรือว่าถ้าเป็นไปเรื่องหน้าที่การงาน เพราะว่านี่เป็นดวงโดยรวมนะคะ มันไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งไหนเราดูกันสิคะว่า ใครที่โฟกัสเรื่องความรักนะคะ คนวันอาทิตย์ขาลักษณะเหมือนกับเป็นคนโสดนะคะ คุณได้กุมหัวใจของชาวราศีสิงห์หรือชาวราศีกรกฎไว้เรียบร้อยชาวมิถุนได้หมดนะคะ โอเคนี่นะคะ ในทางกลับกันตัวคุณเองหรือว่าคู่ของคุณนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะคุณขา เอาอยู่ค่ะ ผู้ชายคนนี้หลงรักคุณเต็มที่ เพราะฉะนั้นนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ให้ไพ่ขยายไพ่เล่าเรื่องดูนะคะเก้าไม้เท้าก็มา ไม่เห็นไพ่นะ เรามาทางนี้นะคะ ให้เห็นไพ่นิด เพราะว่ามาดามตั้งกล้องในมุม ตั้งแบบนี้นะคะ โอเคค่ะเก้าไม้เท้านะคะ แล้วก็8ถ้วยเห็นไหมคะ8ถ้วยนี่มาตรงกับ ไพ่ในเจ้าชะตานะคะ8 cups นะคะ มันเกิดอะไรขึ้นมา4เห็นไหมเลข4ก็มาอีก มาซ้ำไพ่ซ้ำนะคะ8 cups นะคะ 4 pentacle ไพ่ซ้ำทั้งสองใบเลยบอกแล้วนะคะคุณขาคุณจะไม่อดมื้อกินมื้อ คุณจะไม่ เลิกขี้เหนียวกับตัวเอง เลิกขี้เหนียวกับครอบครัวนี่ว่ากันในถึงเรื่องส่วนที่การทำงานของคุณนะคะ คนที่มีความรักนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่โดยรวมมาดามอ่านโดยไพ่โดยรวมนะคะ อ่านไพ่โดยรวมนี่ขอบอกเลยว่ามันสุดยอดนะคะ เราต้องอ่านให้ครบทุกพลังงานว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณขาทำงานมาทั้งปี เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องขี้เหนียวแล้วคุณขาสิ้นปีนี้สิ้นเดือนนี้หรือว่าภายใน2อาทิตย์จากนี้เพราะเราดูพลังงานแค่2อาทิตย์นะคะเป็นของเดือนธันวาคม 2565 เนี่ยนะคะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์การงานการเงินสุขภาพ นะคะโชคลาภคุณมีแน่นอนค่ะคุณขาได้จากไหนนะคะคนที่มีแฟนหรือมีคู่เนี่ยอาจจะได้จากคนรักของคุณได้จากสามีภรรยาของคุณหรือคนโสดนะคะที่กำลังติดต่อกับชาวต่างชาติอยู่เขาจะเดินทางมาหาคุณหรือคุณจะได้ตั๋วเดินทางไปหาเขาเป็นไปได้ทั้งหมดนะคะส่วนพลังงานของคนที่ทำงานนะคะเรื่องการงานหน้าที่การงานเป็นยังไงคะ คุณจะได้งานใหม่ค่ะคุณขา งานเก่านะคะ งานเก่าเนี่ยนะคะ อาจยังต้องทำต่อแต่ว่าคุณจะมีงาน2ตัวเกิดขึ้นเพราะอะไรคะมันมี9ไม้เท้าตรงนี้นะคะแล้วก็ตามด้วยนี่นะคะ ตามด้วย อัศวินถือไม้เท้าแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราเปิดต่อกันนะคะ เพราะว่า บางคนเนี่ยนะคะบอกว่างานเก่าไม่เอาเพราะมันมี8ถ้วยออกมาแบบนี้2ใบแบบนี้นะคะอยู่ในเจ้าชะตาแล้วก็ไพ่ใบขยายใช่ไหมคะเป็น8ถ้วย8คัพแบบนี้นะคะบางคนบอกว่าสิ้นเดือนนี้ต้องลาจากกับที่ทำงานเก่าแล้วไม่เอาเพราะว่าหาเงินไม่พอใช้เงินไม่พอกินหรืออีกในหนึ่งก็คือการเพิ่มงานนะคะ โอเคนะคะ4เลข4ออกมาอีกแล้วนะคะ4ดาบค่ะ4ดาบบอกอะไรคะ4ดาบบอกอะไรคุณเอ่ยไม่เห็นไพ่นะเราเปิดเอาไว้ข้างบนเลยแล้วกันนะคะ4ดาบบอกว่าคุณขาเห็นไหมคะ1คอยก็มาว้าวไพ่ของคุณวันอาทิตย์นี่ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดาตรงไหนคะเป็นไพ่ซ้ำๆออกมากับไพ่โชคชะตา1คอยคุณดูสิ เอาเป็นว่านี่นะคะมาดาม confirm ให้นิดนึงว่าคนที่กำลังโฟกัสเรื่องโชคลาภการเสี่ยงนะคะ คลิปที่แล้วได้ทำไปแล้วนะคะเรื่องคนทั้ง4ธาตุ12ราศีวันนี้เนี่ยมาดามจะต่อให้รายวันให้มันแคบเข้ามาคือเป็นรายเป็นของ คนเกิดในวันนั้นๆเลยวันนี้เป็นวันของวันอาทิตย์นะคะ คุณขา ลองเสี่ยงโชคดูไหม นะใครชอบการเสี่ยงโชค คอยมา2คอยแบบนี้ทั้งเกิดในไพ่เจ้าชะตาเองด้วยแล้วก็ เป็นไพ่ขยายอย่างนี้เป็นไพ่1เหรียญคุณขาคุณจะได้รับโอกาส นะเรื่องเงินเนี่ยคุณขาหากใครที่รอเงินอยู่เนี่ยนะคะ โชคลาภการเสี่ยงมันมานะนี่เลขเบิ้ลมันเยอะมากนะคะเลข4ก็มาเบิ้ลเลข4นี่มา3ตัวเลยนะคะแล้วเลข8นี่ก็มา2นะคะเลข1มา2เช่นกัน ว้าว ธรรมดาไหมเนี่ยไม่มีธรรมดาเลยไม่มีใครธรรมดาเลยนะคะไพ่ของมาดามไม่มีธรรมดา <laughs> ไปต่อสิคะโอเคบอกแล้วนะคะอ่ะเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านให้โชคค่ะคนวันอาทิตย์คุณขา เห็นไหมคะ The Hermit มาแบบนี้นะคะไพ่ของราศีกันก็ออกราศีกรกฎก็ออกนะคะราศีมิถุนออกหมดเลยคุณขา มาดามบอกนิดนึง เลขที่บ้านให้โชคนะคะใครที่โฟกัสการเสี่ยงโชคบอกว่าอยากจะได้เงินง่ายๆเงินจากฟากฟ้าเอาลองดูลองดูอ้าวเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยค่าคืนนี้คืนพรุ่งนี้ใครฝันเห็นเลขเด็ดๆในปิ๊งแวบเข้ามานะคะเอาเลขที่บ้านไปเสี่ยงดูเลขที่บ้านของคุณเท่าไหร่ไม่ทราบนะคะแต่ละคนไม่เหมือนกันส่วนคนที่บูชาความรักคนที่โฟกัสเรื่องความรักคนโสดจะได้พบรักนะคะต่างแดนค่ะเขากำลังเดินทางมาหาคุณหรือคุณได้ตั๋วต้องเดินทางไปหาเขาจะได้มีการพบเจอกันแน่นอนนะคะเพราะว่า คุณระยะหนึ่งแล้วนะจีบกันมาเนี่ยจะได้เจอกันแน่นอนส่วนเรื่องงานคนที่โฟกัสงานใหม่นะคะจะได้งานใหม่ด้วยเพราะเป็นอัศวินถือไม้เท้าส่วนงานเก่าจะออกหรือจะอยู่ต่อก็เรื่องของคุณนะคะมันอยู่ที่ตัวคุณเลยค่ะหรือจะเอาไว้ทั้งสองงานนะคะอะไรที่มันเหนื่อยนักก็ต้องพักซะหน่อยนะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ The Key ให้ชุด The Key เปิดคำแนะนำนะคะ The Key แนะนำว่าอย่างไงนะคะในเรื่อง เดี๋ยวหมดหรือยังคะการงานการเงินนะคะงานเงินมาแล้วเรื่องโชคลาภมาแล้วเรื่องความรักมาแล้วนะคะเดี๋ยวดูเราจะดูเรื่องสุขภาพกันนะคะให้ The Key บอกสัก2ใบนะคะไพ่ The Key หยิบ The Key ออกมาแบบนี้สัก2ใบนะคะ นะคะสุขภาพยังโอเคอยู่คนวันอาทิตย์แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะยังไม่มีอะไรออกเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดเป็นพิเศษให้เลยเห็นไหมคะพูดถึงเรื่องสุขภาพสุขภาพมาแล้วนะคะใบที่33นะคะ The Key บอกแล้วนะคะคุณเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์มากอีกในหนึ่งนะคะคุณดูนะคะหมายเลข33กับหมายเลข5นะคะทำตามคำขนบธรรมเนียมประเพณีดีมากนะคะคุณเป็นคนที่ชอบสวดมนต์คุณเป็นคนที่นั่งสมาธิ คุณเป็นคนที่ชอบทำบุญทำต่อนะคะคนวันอาทิตย์ขาทำต่อนะคะเวลาอีก2อาทิตย์ที่เหลืออยู่ภายในปี 2565 นี้คุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณแน่นอนนะคะช่วง2อาทิตย์ต่อปีใหม่บอกเลยนะคะมาดามดูวงแคบให้มาคือดูเป็น ดวงของ คนเกิดในวันนั้นๆเลยนะคะส่วนสุขภาพของคุณนะคะร่างกาย fit firm ดีมากคุณเป็นคนที่ไม่ป่วยนะคะคุณดูแลสุขภาพดีหรืออีกในหนึ่งนะคะคุณตัดลบได้ไวมากคุณจะไม่แบกภาระอะไรต่อไปอีกแล้วเพราะค่ะงานการมันมีหน้าที่การงานเพิ่มขึ้นใหม่นะคะคนคนหนึ่งสมัยนี้เขาไม่ทำงานกันอย่างเดียวคุณคะออฟไลน์ออนไลน์จะตามกันมานะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเอาเข้าออนไลน์เนี่ยคุณคะ มันโคตร work เลยสุขภาพดีมากคนวันอาทิตย์คุณไม่ป่วย2อาทิตย์นี้จากวันที่14ที่เข้ามาดูนะคะที่มาดามอัพวิดีโอให้ดูวันนี้ก็คือคนเกิดวันที่การงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักคุณมีพร้อมเลยนะคะจะมีการเริ่มต้นงานใหม่นะคะงานเก่าก็ยังสานต่ออยู่นะคะหากเบื่อให้หยุดนะคะเห็นไหมเพราะว่ามันมีสี่ดาบมันมีสี่ดาบอยู่ในไพ่ของเจ้าชะตาไพ่ตัวที่ขยายสี่ดาบนะคะพักบ้างก็ได้นะคะหาเวลาให้กับตัวเองบ้างเห็นไหมคะไปใช้สตังค์ค่ะคุณคะเดี๋ยวจะมีโชคลาภแล้วโชคลาภการเสี่ยงเด่นมากค่ะคนเกิดวันอาทิตย์ขานี่ไพ่ The Key กับไพ่ชุดขยายเป็น The Hermit กับ พวกสารพวกเทวดาพวกนี้เห็นไหมคุณไหมคะ ทำบุญค่ะคุณขาเติมบุญนะคะสั่งสมบุญค่ะเพื่อมีเสบียงบุญนะคะ เทวดาอารักษ์ผ่านมาเขาสำรวจแล้วว่าเรามีเสบียงบุญเหลือมีอยู่เนี่ยนะคะเราเติมบุญอยู่หนึ่งนิดทำไมเขาจะไม่ให้เราล่ะคะเรื่องโชคลาภอ่ะเพราะมันมา2ใบแบบเนี้ยในใบของเจ้าชะตานะคะเป็น1เหรียญแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาคุณคะเอาเป็นว่าปังนะคนวันอาทิตย์นะคะ อีก2อาทิตย์ที่เหลือภายในปี 2565 เดือนธันวาคมนี้นะคะคุณขา จนกระทั่งถึงปีใหม่คุณจะมี กริแตกคุณจะได้โชคดีจะมีข่าวดีๆเข้ามานะคนโสดดูให้แล้วความรักมาแน่นอนนะคะคนที่มีคู่คนที่รักในการทำงานนะคะไม่สนใจเรื่องความรักคนที่มีคู่แล้วนี่เรื่องความรักก็ไม่หวานนะคะ ธรรมดามากๆเลยเพราะว่าไพ่ The Oracle ชุด Energy ออกมาเป็นดวงของคนโสดเลยว่าคุณขาคุณกุมหัวใจเขาไว้แล้วส่วนคนที่เป็นมีคู่อยู่แล้วนะคะ ยังรักยังดูแลกันอยู่นะคะแต่ความรักมันไม่โรแมนติกก็เท่านั้นเองเอาเป็นว่าไม่มีการผิดศีลเกิดขึ้นก็ใช้ได้แล้วนะคะเป็นครอบครัวเดียวกันรู้จักกันมานานแล้วก็ช่วยกันทำมาหารับประทานจะดีกว่านะคะไหนขอไพ่สรุปอีกสัก3ใบนะคะอีกสัก3ใบไพ่สรุปว่าอย่างไร นะคะ มีอะไรให้คำแนะนำบ้างนะคะเพราะว่าโอ้ยไพ่ออกมาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะที่ต้องเปิดแบบนี้เพราะเราดูไพ่วงแคบนะคะ เห็นกันชัดไหมคะ เอาไว้ตรงนี้เห็นไหมคะ อ่ะ เอาไว้ตรงนี้เนาะ นี่2เหรียญ1เหรียญทั้ง2ใบเด่นมากนะคะขอ2ใบ คำแนะนำให้2ใบเลยนะคะว่ามีอะไรต้องแนะนำคนที่เกิดในวันอาทิตย์เดือนธันวาคม2อาทิตย์ที่เหลือนะคะช่วงสิ้นปี เดือนธันวาคมนี้นะคะสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะคุณขาดูให้วงแคบลงมานะคะไม่ได้ดูแรนดอมอ่ะ7ดาบคุณขามาแล้วเรื่องสุขภาพมาแล้วค่ะคุณขาเรื่องสุขภาพกับเรื่องงานบอกไปเลยนะคะบอกเลยนะคะอ่ะ มาเรื่องงานค่ะใครที่คิดจะลงทุนใหม่นะคะถามว่าลงทุนได้ไหมเพราะว่า7ดาบมากับ The World แบบนี้นะคะไพ่กำลังเตือนกำลังบอกคุณว่าใครที่คิดจะลงทุนใหม่ขอให้เริ่มต้นนะคะเพราะมันมีอัศวินแบบนี้นะคะในไพ่ของเจ้าชะตานะคะอัศวินถือไม้นั่นคือเรื่องของการงานนะคะใครที่กำลังจะลงทุนใหม่นะคะให้ระวังนิดนึงให้เริ่มต้นแต่น้อยๆก่อนนะคะคิดใหญ่ได้นะคะแต่เราต้องดู เขาเรียกอะไรคนที่เราทำงานด้วยหรือตัวแม้กระทั่งตัวเราเองนะคะ The World หมายถึงงานออนไลน์ก็เป็นไปได้นะคะหรือใครที่ติดต่อกันอยู่นะคะเรื่องของความรักทางไกลอะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะให้ระวังนิดนึงนะคะเราต้องสำรวจได้ดูว่าเขาเป็นคนโสดหรือเปล่าอะไรก็ตามนะคะที่ว่ามันอยู่ในไพ่ของ คนโสดนะคะมันเป็น7ดาบกับ The World แบบนี้นะคะคำแนะนำคือหมายความว่าไพ่กำลังจะบอกอะไรคะขอต่ออีกหนึ่งใบนะคะหยุดไม่ได้ดูแล้วหยุดไม่ได้ค่ะอีกหนึ่งใบบอกเลยโอเคค่ะปล่อยวางค่ะมันต้องมีความเชื่อใจเกิดขึ้นนะคะเอาลงทุนน้อยๆนะคะถ้าเป็นเรื่องงานนะคะให้ลงทุนจาก เบี้ยน้อยหอยน้อยไปก่อนเรามีสิทธิ์คิดใหญ่ได้แต่ว่าการลงทุนนะคะเป็นช่วงสิ้นปีด้วยเนี่ยนะคะถ้าใครที่มีความมั่นใจเต็มร้อยถ้าเพราะงานออนไลน์ของคุณมันจะตอบโจทย์ได้ด้วยนะคะระวังสุขภาพไว้นิดนะคะคนที่ปวดหลังปวดไหล่ขาแข้งไม่ดีสุขภาพจะบอกตอนแรกนะคะไพ่ใบนี้บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่แข็งแรงแต่ไพ่กำลังเตือนอะไรบางอย่างนะคะ เตือนลักษณะของการทำงานนะคุณคะ ให้ระวังคนที่เข้ามามันจะไม่จริงใจคนที่เราคบใหม่นะคะ ถ้าเกิดการไม่จริงใจเพราะเรายังไม่ได้ศึกษากันและกันคุณขาให้ระวังนิดนึงหากใครคุณกำลังจะลงทุนเรื่องงานออนไลน์กับใครหรืองานตัวใหม่เนี่ยนะคะ สำรวจให้ดีนะคะอ่ะว่าแล้วก็ขยายอีกใบหนึ่งแล้วกัน7ดาบเอาให้ชัดเลยนะคะคนอาทิตย์จะได้ไม่คลุมเครือค่ะนะเพราะว่าอันนี้เป็นดวงโดยภาพรวมนะคะคุณขาไม่ใช่ดวงของ คนใดคนหนึ่งอ่ะ9เหรียญบอกแล้วนะคะอ่ะคุณขา มันได้เงินอยู่แต่ต้องระวังนะคะคุณต้องคุมเกมให้อยู่นะอย่าให้เขาคุมเกมคนเดียวหากทำร่วมหุ้นกับใครเนี่ยนะคะ9เหรียญบอกมาเลยนะคะว่า ทำได้นะคะแต่ให้เริ่มต้นแต่ทุนน้อยๆนะคะแล้วคุณจะต้องคุมเกมให้อยู่เงินนั้นคุณจะต้องรู้ทุกทั้งหมดไม่ใช่ให้เขามาควบคุมทั้งหมดเพราะฉะนั้นนี่นะไว้ใจคนก็ต้องดูหน้าด้วยนะคะคุณขาอ้าวทำได้ค่ะในระดับหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นนะคะการงานการเงินสุขภาพโชคลาภสุขภาพนะคะแข็งแรงสมบูรณ์แต่ให้ระวังการสะดุดล้มนะคะคุณขา การสะดุดล้มนิดนึงแล้วก็เรื่องนี้นะคะเพราะมันไพ่ใบ7ดาบใบนี้มันเป็นเรื่องของเห็นไหมชุดนี้เป็นเรื่องของการนอกใจนะคะคุณขาคนคู่ที่บอกมานะคะหวานกันนิดนึงก็ได้ค่ะคุณขาอาจจะมีไม่มีอะไรมากขอให้เราคิดให้เป็นเรื่องดีอย่าไปคิดอย่าไปปักใจฝังใจว่าโอ้ยตายแล้วหมอดูพูดออกมาอย่างนี้นี่มันเป็นภาพรวมคุณขาหมอดูพูดออกมาอย่างนี้ตายฉันต้องระวังอย่าไปจับผิดค่ะแค่ระวังนะคะอย่าระแวงค่ะคุณขาเพราะฉะนั้นคะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะมันต้องดีเสมอสำหรับเราค่ะมีทางออกค่ะคุณขา ในเมื่อเราไม่หวานกับสามีไม่หวานกับภรรยาก็หันหน้าคุยกันนิดนึงแล้วเรื่อง ของมือที่สามมันจะไม่เกิดขึ้นเลยฉะนั้นนะคะมาดามยินดีด้วยกับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะเวลา2อาทิตย์ที่เหลืออยู่ก่อนสิ้นปีนะคะจนกระทั่งต่อปีใหม่คุณจะมีข่าวดีเรื่องงานเรื่องการนะคะคนโสดสามารถคบได้กับชาวต่างชาติแน่นอนหรือคนที่กำลังจะเดินทางนะคะไปพักผ่อนนะคะหาความสำราญนะคะคนที่ไม่กล้าใช้เงินนะคะคุณ นะคะคุณมีโชคลาภจากการเสี่ยงฟากฟ้ายื่นมือให้คุณแล้วหรือไม่ก็หน้าที่การงานใหม่โอเคประมาณนี้ค่ะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ2อาทิตย์แรกที่เหลือภายในเดือนธันวาคมนี้นะคะขอให้คุณโชคดีค่ะมาดามแองเจิลผู้หญิงศรีวิไลนะคะ ชอบใช่นะคะ ให้กำลังใจมาดามโดยการกด Subscribe นะคะเพื่อสนับสนุนกันและกันนะคะมาดามจะได้ออกมาทำไพ่ให้คุณแบบนี้เป็นประจำนะคะจะทำการบ้านตลอดแล้วนะคะ <laughs> ไม่ตกรอบค่ะขอบคุณมากค่ะขอให้คนวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์เดือนธันวาคม2อาทิตย์ที่เหลือนี้มีความสุขนะจนถึงวันปีใหม่เลยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ